นะนะเดี๋ยวมาตีกันหมายนี้ครับเดี๋ยวใช้เป็นกบยางแก้คันนะครับใส่ไปสปินครับผมเมื่อกี้ก็ได้ปลาแล้วครับตัวหนึ่งในกระสอบครับผม ใส่ขาตอนแรกใส่ขาครับ มาลองดู ได้แล้วครับ รู้สึกว่าจะ อุ้ยหลุด อือหือ อืมโอ้โห สองตัว อ่า ไม่โดนสักตัวเลย พอสุดทิพย์ น่าๆเดี๋ยวมาตีปลาช่อนกันตรงนี้เมื่อกี้ก็ทำหลุดต้องสองสามตัวแล้วใช้เป็นกบยางแก้คันใส่ขาครับอ่ะลองดู มีกบร้องด้วยมีเสียงกบร้องด้วย
มึงไม่ได้เกี่ยวให้ไม่เกี่ยวให้ ไม่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผมก็เจอกบนะครับ พอดีมันอยู่ริมตลิ่งพอดีเลยเดี๋ยวใช้เป็นกบยางแก้คันตีนะครับ กัดแล้วครับ กำลังขย้ำเหยื่ออยู่ นี่ครับผม ให้ดูนะครับ นะครับดูกำลังขย้ำเหยื่อนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับอยู่ตรงนี้พอดีเลย ขออภัยนะครับภาพไม่ชัด นี่ครับดู ขยำเหยื่อใหญ่เลย มาเดี๋ยวจะวัดดู จะลองเสียงดวงดูว่าจะอยู่ไหม ขอตั้งกล้องดีๆนะครับนะนะกลัวนะนะจะไม่เห็นเหยื่อนะครับ อืม อุ้ยหลุด ไอเยโดเอ้ย อือหือ จบข่าว ครับเดี๋ยวมาตี ชุดเท็กซัสครับผม สีดำเท็กซัสจัดเต็มลองดูครับ กัดแล้วครับนะนะ อยู่ครับ อุ้ยรุด อือหือ อุ้ย โอ้ย อุ้ยหางขาด อือหือส่งไม่ทันครับ ดูครับ โอ้ เอาใหม่ครับ สองตัวแล้ว มาตีหมานี้กันเดี๋ยวใช้เป็นปลายางจัดเต็มนะครับขนาด สองจุดห้า นิ้วครับผม สีม่วงครับม่วงหางส้ม อ่ะลองดู โดนแล้วครับอือหือนี่ครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับอุ้ย นี่ครับสวยสวย พอได้ครับ ปลาแว้นครับผม ปลาแว้นครับนี่ครับ กับปลายางจัดเต็มครับ นี่ครับไซส์พอได้ครับผม อ่ะ ได้คลิปแล้วครับอันนี้ครับผม นี่ครับท่าน ไซส์สองขีดครับ กับหัวจิกแก้คันครับผมหัวจิกจัดเต็ม นี่ครับ ก็ หมายเนี่ย มันโล่งครับก็เราสามารถที่ใช้เหยื่อใต้น้ำได้นะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกัน ปลายางจัดเต็ม ยอดมากครับผมฝากไว้ด้วยไปซื้อเลยไม่ต้องรอครับผม